น้องคิวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอ้ยรู้แล้วเอ้ยเอ้ยรู้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้เขาได้เลย
แสดงว่าน้องการ์ตูนจมูกบางสุด
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเหลือมี5คนนะแล้วก็คนที่ได้หลังสุด ให้คะแนนความอดทนไปจับฉลากได้หนึ่งอันน้องคิวไปจับฉลากนะลูก
เฮ้ยไม่ลำเอียงเลยเว้ย
น้องคิวไปจับฉลากนะลูกป้าแอ๋วให้น้องคิวจับฉลากหน่อย
น้องคิว
น้องคิวได้คะแนนความอดทนไปจับฉลาก
ใครตัดสินวะ
เดี๋ยวอีก5คนมาแข่งกันใหม่
ใครตัดสินวะเนี่ย ใครตัดสินวะ นี่ที่หนึ่งเลยเนี่ยที่หนึ่งเลยทำไง
คนแล้วก็มาแข่งกันใหม่แล้ว
แข่งใหม่แข่งใหม่
ที่เหลือ5คนมาแข่งกันใหม่
ต้องให้เขาด้วย ให้ด้วย
ไปแข่งกันไปเลย
ให้เขาก่อน
ที่สุดท้ายโอเค ที่หนึ่งกับที่สุดท้ายไปรับรางวัลกับแม่แอ๋วเลยไปเลยที่เหลือแข่งใหม่ที่เหลือแข่งใหม่มาติดกระดาษใหม่แล้ว
สนุกไหมครับคุณแม่ วันนี้วันเกิดใครครับ
คุณดิพา
ยาพา ลุงพงษ์สนุกไหมครับวันนี้ ลุงพงษ์ไม่บอก พี่จิมทำไมวันนี้มาสายครับ
ก็ทำงานนะจ๊ะ
ทำงานเหรอจ๊ะอ๋อใครมาด้วยน่ะไม่รู้จักเลย โอ้ยล้อหรอ
ใครมาด้วยนะหล่ะใครก็ไม่รู้
เป็นไงพรวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
วันอะไรวันนี้วันอะไร
วันนี้วันปีใหม่54กับวันเกิดย่าพาค่ะ
อ๋อรวมๆกัน
ค่ะรวมมิตรค่ะ
มากี่คนเนี่ยมากี่คน
มาหลายคนค่ะ
ยกขยงมาทั้งบ้านเลยเปล่า
มาทั้งวงเลยค่ะ
เอาป้าแอดมาด้วยป้าแอด แอดวิดีโอพูดดิ
อ้าวสวัสดีค่ะ
อวยพรหน่อย
อ๋อวันนี้แอดก็มาค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ย่าพา
อ๋อย่าพาลืมไปค่ะสวัสดีค่ะวันเกิดย่าพาก็มีความสุขมากๆนะคะ รวยรวยรวยสมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ
เอาครับครับบอกพูดวันเกิดย่าพาหน่อย วิดีโอ เอาแล้ว
สุขสันต์วันเกิดครับน้าพาครับ
โอ้สั้นดีสั้นดี เอา บอกวันเกิดย่าพาหน่อย
ขอให้มีความสุขมากนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
มีความสุขมากๆนะคะ
จ้า
ไม่ได้คะแนนแล้ว เดี๋ยวให้แข่งเกมใหม่ เดี๋ยว
ได้กับที่หมูเลย
พูดวันเกิดย่าพาหน่อย วิดีโอ
ขอให้ย่าพามีความสุขมากๆ แข็งแรงแล้วก็มีเงินเยอะ
อุ้ยอุ้ย
ใส่น้ำมูกใส่น้ำมูกหน่อย
เอาไหนพูดวันเกิดย่าพาหน่อยดิ พูดวันเกิดย่าพาหน่อย
นะนิพา มีความสุขเยอะๆ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ
ขอย่าพาพูดวันเกิดย่าพาหน่อย
ดีใจมากที่ตันมาทุกมาได้
ไอ้ยา
ภูมิใจ
อ้าวเกตพูดวันเกิดย่าพาหน่อยแล้ว
เขาพูดกันไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรพูดเลย
อ๋อเออ ก็อย่างนี้ไงก็สุขภาพขอให้ย่าพาสุขภาพดีๆร่ำรวยร่ำรวย
หัวหน้าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ร่ำรวยเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าจับ
ร่ำรวยร่ำรวยเอ้ยเดี๋ยวหน้ามันบาน เดี๋ยวหน้ามันบานไง
เอาแอร์พูดวันเกิดย่าพาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวหน้ามันบานดูทำหน้าบานใส่
สุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืน
ยังจะสวย
มีเงินมีทองยังสวยอยู่นะยังสาวอยู่ด้วย
สาว2,000 ปีแน่เลย
เดี๋ยวเราจะเล่นต่อเพลงนะ
น้องอ้อมอ้อมพูดวันเกิดย่าพาหน่อยสิครับ
ถ้าเพลงลงที่ตัวอักษรอะไร
ขอให้ย่าพาสุขภาพแข็งแรง
ใครอ่ะคนนั้นต้องร้อง
อายุยืน
ออกมาแสดงอะไรอย่างหนึ่ง
พอแล้วค่ะ
โอเค แล้วก็ใครเป็นคนติดอ่ะใครติดร้องไม่ได้ต้องออกมาร้องเพลงหรือแสดงอะไรก็ได้หนึ่ง
พูดวันเกิดย่าพาหน่อยสิครับ
เพลงต่อเพลงนะ
พูดวันเกิดย่าพาหน่อยเร็ว ให้ย่าพาเป็นไงบ้าง
เข้าใจหรือยังกติกาผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ
ไม่เอาแล้วให้คุณพ่อคุณพ่อ
เพลงลงท้ายด้วยตัวอักษร
คุณพ่อพูดวันเกิดย่าพาหน่อย
อักษรนั้นนะ
สุขภาพดีหมื่นหมื่นปีครับ
โอ้สาวหมื่นปีเลย
ต่อไม่ได้ ก็ต้องเก็บไว้ทีละคนทีละคนจนครบ5 คนต้องออกมาแสดงอะไรหนึ่งอย่าง
ใจที่จะจงเข้มแข็ง
เด็กๆลงโทษใครจะเป็นคนแรกพอร้องเสร็จจะต้องไปยืนไหน
ยืนให้ไหว ชอบถึงตา ยังไงก็ไม่เป็นได้
น้องการ์ตูนจะร้องก่อนนะน้องการ์ตูนยื่นไมค์ให้ใครคนนั้นก็ต้องขึ้นด้วยตัวอักษรนั้นนะเด็กๆเข้าใจหรือเปล่า
ได้ค่ะ แต่ห้ามร้องเพลงเดียวกัน
ร้องแค่ประโยคเดียว
ห้ามร้องเพลง
ห้ามร้องซ้ำประโยคเดียวกันเพลงเดียวกันก็ได้แต่ห้ามร้องซ้ำประโยคเดียวกัน
เพลงเดียวกัน
ไม่ได้ร้องเพลง
เพลงเดียวกันไม่ได้
มันตันเลยใช่ มันตันเหรอ
เป็นน้ำแข็งไปแล้ว เออ
ถ้าใครร้องไม่ได้เก็บเอาไว้ให้
ที่หนึ่งรอบ
เอาดิ พยัญชนะเอาพยัญชนะ
จริงๆไม่เป็น
สตาร์ทเริ่มใช่ไหมเอาเริ่ม